ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ผลของความไม่ประมาท ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับอนาคามีหน้า 459 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 18 หน้าที่ 157 ข้อที่ 213 ภิกขุทั้งหลาย เราไม่กล่าวว่า ความไม่ประมาท ในผัสสายตนะหก อันภิกขุทั้งปวงเทียวควรทำ ภิกขุทั้งหลาย แต่เราไม่กล่าวว่า ความไม่ประมาท ในผัสสายตนะหก อันภิกขุทั้งปวงเทียว ไม่ควรทำ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเหล่าใด เป็นอรหันต์ สิ้นอาสวะแล้ว มีพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภละลงแล้ว มีประโยชน์ตนอันบรรลุโดยลำดับแล้ว มีสังโยชน์ในภพ หมดสิ้นแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวว่า ความไม่ประมาท ในผัสสายตนะหก อันภิกขุเหล่านั้น ไม่ควรทำ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่า ความไม่ประมาทของภิกขุเหล่านั้น ไม่ควรแล้ว เพื่อความประมาทได้อีก เพราะความไม่ประมาทนั้น ภิกขุทั้งหลาย แต่ว่า ภิกขุเหล่าใด ยังเป็นเสขะ ยังไม่บรรลุอรหัตผล ปรารถนาธรรมะ เป็นแดนเกษมจากโยคะ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่า ความไม่ประมาท ในผัสสายตนะหก อันภิกขุเหล่านั้นควรทำ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่า รูปทั้งหลาย อันจะพึงรู้ได้ด้วยตา อันเป็นที่รื่นรมใจก็มี อันไม่เป็นที่รื่นรมใจก็มี รูปเหล่านั้น ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว ย่อมไม่กลุ่มรุมจิตของบุคคล ผู้ไม่ประมาทตั้งอยู่ เพราะการไม่ถูกกลุ่มรุมจิต ความเพียร เป็นคุณอันบุคคลนั้นปรารภแล้ว ไม่ให้ย่อหย่อน สติ เป็นธรรมชาติ อันบุคคลนั้น เข้าไปตั้งไว้แล้ว ไม่ลืมหลง กายสงบ ไม่กระสับกระส่าย จิตตั้งมั่น มีอารมณ์อันเดียว ภิกขุทั้งหลาย เราเห็นผลแห่งความไม่ประมาทนี้ จึงกล่าวว่า ความไม่ประมาทในผัสสายตนะหก อันภิกขุเหล่านั้นควรทำ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่า เสียงทั้งหลาย อันจะพึงรู้ได้ด้วยหู กลิ่นทั้งหลาย อันจะพึงรู้ได้ด้วยจมูก รสทั้งหลาย อันจะพึงรู้ได้ด้วยลิ้น โผฏฐัพพะทั้งหลาย อันจะพึงรู้ได้ด้วยกาย ธรรมทั้งหลาย อันจะพึงรู้แจ้งด้วยใจ อันเป็นที่รื่นรมใจก็มี อันไม่เป็นที่รื่นรมใจก็มี ธรรมเหล่านั้น ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว ย่อมไม่กลุ่มลุมจิตของบุคคลผู้ไม่ประมาทตั้งอยู่ เพราะการไม่กลุ่มลุมจิต ความเพียร เป็นคุณอันบุคคลนั้นปรารภแล้วไม่ย่อหย่อน สติ เป็นธรรมชาติอันบุคคลนั้นเข้าไปตั้งไว้แล้ว ไม่ลืมหลง กายสงบ ไม่กระสับกระส่าย จิตตั้งมั่น มีอารมณ์อันเดียว ภิกขุทั้งหลาย เราเห็นผลแห่งความไม่ประมาทนี้แล จึงกล่าวว่า ความไม่ประมาท ในผัสสายตนะหก อันภิกขุเหล่านั้นควรทำ